ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ค่ะ สวีทแซฟไฟร์ของเรากลับมาพบกันกับทุกท่านอีกครั้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้องุ่นสวีทแซฟไฟร์ของเราก็อายุได้สี่เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ค่ะ ทั้งยอดใบกิ่งนะคะ เริ่มหนาแน่นขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะ กลางวันก็จะแดดแรงมากนะคะ แล้วก็กลางคืนอากาศเย็นลงนะคะ ทำให้ รู้สึกไม่สบายนะคะ เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูสักทีนะคะ ค่ะ วิดีโอนี้คลิปนี้นะคะ ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ เนื่องจากเป็นหวัดนะคะ ก็ยังไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ได้โอกาสลงคลิปให้ดูนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ เราจัดกิ่งเข้ากับลวดเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ยอดขององุ่นที่ออกมานะคะ เรายังไม่ได้ผูกไว้กับลวดนะคะ ก็จะชิโดชิเดนะคะ ไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะตอนนี้เราจัดกิ่งเรียบร้อย แล้วก็ทำการเด็ดยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เขาหยุดความยาวของเอ่อยอดนะคะ แล้วก็ ให้เกิดกิ่งแขนงออกมาข้างๆใบนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าใบเริ่มหนาแน่นแล้วนะคะ ค่ะ ส่วนมากจะใบใหญ่นะคะ สวีทแซฟไฟร์นะคะ ค่ะ องุ่นของเราอายุสี่เดือนนี้นะคะ เป็นระยะเลี้ยงลำต้นนะคะ ให้เจริญเติบโตนะคะ ตอนนี้เราก็ รดน้ำวันเว้นวันนะคะ แต่ถ้าวันไหน ลมแรงนะคะ มันก็จะทำให้ดินแห้งนะคะ เนื่องจากเราปลูกในเข่งพลาสติกนะคะ เราก็จะรดน้ำทุกวันนะคะ อาจจะรดตอนเช้า บางครั้งก็รดตอนเย็นนะคะ ค่ะ อันนี้ คือ สวีทแซฟไฟร์ต้นที่สองนะคะ เราจะปลูกคู่กันหน้าบ้านสองต้นนะคะ ปลูกไว้ในเข่งพลาสติกนะคะ ค่ะ เราก็เป็นการทดลองปลูกนะคะว่าจะได้ผลดีหรือไม่นะคะ ค่ะ ผู้ที่ผ่านไปมาพบเห็นนะคะ ก็อาจจะบอกว่า อ่า เหมือนเป็นของปลอมนะคะ เนื่องจาก ใบของเขาเนี่ยนะคะ เรา ทำการ กั้นพลาสติกไว้นะคะ กั้นพลาสติกใส่ไว้ตามที่ท่านเห็นนะคะ ก็ เอาไว้กันฝนนะคะ ก็จะให้แดดส่องถึงนะคะ แต่ไม่ให้ฝนสาดเข้าถึงนะคะ เพราะว่า ป้อง เอ่อ เป็นการป้องกันเชื้อรา ที่มาจากน้ำฝนนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเชื้อโรคปนมากับน้ำฝนได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สิบห้า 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 บวกกับการให้ฮอร์โมนไข่นะคะ สองสัปดาห์ต่อครั้งนะคะ สลับกันนะคะ ค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ฉีดพ่นทางใบนะคะ ก็จะเป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ ฉีดพ่นทางใบนะคะ สลับกับ การฉีดพ่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ผสมกับน้ำ สองลิตร ต่อไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ หนึ่งฝาหรือสองฝาก็ได้นะคะ สำหรับการป้องกันเชื้อโรค เชื้อราต่างๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็นำมาให้รับชมแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ